Realme 10 Pro Series เตรียมเปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1080 และหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120Hz กับกล้อง 108 ล้านพิกเซล เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Oppo Reno 9 Pro Plus นะครับ จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus และมาพร้อมกับในรุ่นของหน้าจอนะครับ Refresh Rate 120Hz กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ต MariSilicon X ช่วยประมวลผลและการชาร์จที่เร็ว 80 วัตต์ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีรายงานนะครับว่า Realme 10 Series รุ่น Global นั้นเนี่ยจะมีการวางจำหน่ายทั่วโลกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับข้อมูลล่าสุดว่า Realme 10 Pro Series กำลังจะมีรุ่น Global ที่จะเข้ามาวางขายในประเทศไทยด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับเพจแฟนของ Realme แฟนเพจ Realme อย่างเป็นทางการนะได้มีการเปิดเผยภาพทีเซอร์นะครับของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับว่าเตรียมที่จะ พบกับโลกทัศน์ใหม่นะครับที่เหนือระดับของ Realme 10 Pro Series แล้วก็เตรียมจะเปิดตัวในธันวานี้ด้วยนะครับ ซึ่ง Realme 10 Pro เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD 6.72 นิ้ว Refresh Rate 120Hz นะครับ และในส่วนของชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Snapdragon 695 นะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับที่การชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์นะครับ กล้องถ่ายภาพกล้องหลังเป็นกล้องคู่ครับเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซลบวก 2 ล้านพิกเซลนะครับ Realme 10 Pro Plus นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้วนะครับ Refresh Rate 120 Hz HDR10 Plus ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1080 กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 67 วัตต์ ซึ่งทางประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มวางจำหน่าย แล้วด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะ ล่าสุด Oppo เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Oppo Reno 9 Pro Plus ให้เราได้เห็นกันอย่างเป็นทางการในประเทศจีน ซึ่งจะมาพร้อมกับสเปค สุดเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวแรงนะ แล้วก็แรมนะครับ ในความจุที่ 16 กิกเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า Oppo Reno 9 Pro Plus นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล OLED ขนาด 6.7 นิ้ว แล้วก็จะมีค่าความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ มีการเจาะรูนะครับวางกล้องหน้าไว้ที่ด้านบนของหน้าจอ โดยกล้องเลนส์หลักกล้องเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 นะครับ แล้วก็กล้องเพิ่มเติมอีก 2 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตเป็น MariSilicon X นะครับสำหรับการประมวลผลภาพแล้วก็วิดีโอให้มีความงดงามนะด้านประสิทธิภาพการทำงานครับขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek ขออภัยครับ Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะ ให้แรมมา 16 กิกนะครับ แล้วก็รอมภายในเนี่ย 512 กิกกับแบตเตอรี่ 4,700 มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว 80 วัตต์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น สำหรับ Oppo Reno 9 Pro Plus นะจะมีการเปิด 2 รุ่นย่อยได้แก่รุ่น RAM 16 กิกนะครับ แล้วก็ ROM 256 3,999 หยวนหรือว่า 19,900 บาทนะครับ และในรุ่นท็อปคือ RAM 16 กิกหน่วยความจำ512 นะครับ 4,399 หยวนหรือว่า 21,900 บาท ถือว่าให้ RAM มาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย